สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์ พารวยนะคะ มื้อนี้ จะมาตามแนวทาง ของ ป้าเลขคำนวณนะคะพี่น้อง ป้าเลขคำนวณกำลังจากที่เข้า ติดต่อกันมาแล้วสามงวดแล้วนะคะ สามงวดซ้อนนะคะก็เลยเพิ่งจะมาหลุด งวด วังหนึ่งหันนะคะ เพิ่งจะหลุดงวดวังหนึ่งหันนะคะ แต่เฮากะ จะตามกันคือเก่านะคะ เพราะว่า บางเทียบางที่หลุดงวดหนึ่งก็อาจจะ เข้าอีกงวดต่อไปนะคะเราเฮาเลยบ่อยากพลาดนะคะ เฮาก็เลยบ่อยากพลาด จับคู่เพิ่นก็บ่เข้านะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็มาตาม กันเลยนะคะมาฟังเสียงสัมภาษณ์กัน กับป้าเลขคำนวณในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนหกเจ็ดนะคะพี่น้อง เฮามา โทรสัมภาษณ์เพิ่นเลยค่ะมาฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างสงกรานต์กับป้าเลขคำนวณนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าเลขคำนวณ
จ้าหวัดดีจ้า เอฟ ซี งวดว่าหันมันบ่เข้าสิเอาอยู่บ่งวดนี้
<laughs> เอาคือเก่าล่ะเนาะ มันก็มันก็เลขมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุด
แค่แนวทาง
เพราะว่ามันก็เข้าติดต่อมา อยู่หลายงวดอยู่บ่แม่นบ่ค่ะ
ติดต่อมากันอยู่ดอกสี่งวดห้างวดอยู่ดอก
อืมค่ะ งวดล่าสุดคืองวดอ่าที่เข้านะงวดล่าสุดมันงวดใดค่ะ งวดก่อนก่อนเนาะ
ล่าสุดเอิ่น
วันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
แม่น อ่าฟันหกนะมันเลยออกสี่หก
ออกสี่หกมันออกเทิงไห้เทิงอ่า โตวินเลยเนาะแม่นบ่ค่ะ
แม่นออกตัววินเลย
บนกะ
จับคู่ให้เขาจับคู่ให้หกสี่มันเลยออกตัวกลับสี่หก
จ้า จับคู่กับเข้าโตวินกับเข้าเนาะค่ะ กะคักอยู่ดีแหละเนาะเข้าคักอยู่ยามมันเข้าก็เด้
แม่น เขาอยู่แต่งวดว่างหันบ่เข้า
จ้ามันก็ เข้ามา มาซ้อนกันล่ะเนาะสองงวด
อืม
สองสามงวดละไปมันซ้อนกัน
สอนเขาสอนกันมาอยู่
มันเพิ่งจะตะพัดให้ทางช่องมาเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะ หลุดสองสองเทียแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่งจะหลุดสองเทีย
หลุดงวดว่างหันกับงวดตัวใดล่ะจะบ่ได้เบิ่ง <laughs>
อืม
มันก็หลุดมาหลุดมาแล้วมันก็เลยมาเข้าอยู่สี่งวดต่อกันอยู่ดอก
ค่ะ
จั่งมาหลุด
เอาบัดนี้
งวดนี้ก็เสี่ยงเสี่ยงเบิ่งล่ะงวดนี้ก็ได้ เพราะว่าหวยสัญจรเนาะ
อืม เป็นหวยสัญจรแม่นบ่ค่ะ
แม่นเป็นหวยสัญจร
อืม
งวดนี้ก็ งวดนี้ก็วิ่งเจ็ดเด้อ
เป็น เอ่อ วิ่งเจ็ด อันนี้เป็นบนเป็นล่างบ่ค่ะ
แม่น บนล่างเด้อจ้ะงวดนี้วิ่งให้ตัวเดียวเจ็ดนี่ล่ะฟันให้เจ็ดตัวเดียวโลด
อืม เน้นเจ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
จับคู่ให้บ่เนาะ
จับคู่ให้ก็สิจับให้เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ จับให้สี่คู่นี่ละ
อืม
แต่ เอฟ ซี มีเด็ดเด็ดก็จับใส่ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
งวดนี้บ่มีตัวรองเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เอาตัวเดียวหั่นล่ะ
ตัวเดียวแขนๆเลย เน้นๆเลย
แม่น แม่น
อืม แก้มือให้ใหม่เนาะ แก้มือให้ เอฟ ซี ใหม่
แก้มือใหม่ ลองเบิ่งอีกงวดนี้ห่ามันเข้า
ตัววินกันมีบ่ค่ะ
ตัวตัววินกันมันนั่นงวดนี้มันมีมันวินมันก็มันก็ได้ตัวเดียวกันหมดทั้งสามตัวเลยน่ะเจ็ดน่ะ
อืม ก็เลยบ่วินแม่นบ่
แม่นเลยบ่วินแม่นวินมันก็สิเป็นเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดจั่งซี้นะ
อืม จ้ะ หรือว่ามันจะมาเบิ่นซะ
วิน แม่นถ้ามันมาเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดน่ะแล้ว
<laughs> หวยสัญจร เอากันไว้นำเนาะ ถ้าเทียบเบิ่น
แม่น เพราะว่าตัววินกันสามตัวมันมาเจ็ดเลยนะเจ็ดทั้งสามตัวเลย ตัววิ่งมันก็มาเจ็ดหมดทั้งสามสูตรก็เลยฟันเจ็ดตัวเดียวเลย
อืม ก็
บนล่างไว้แล้วจ้ะ
เป็นบนล่างไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ลองเบิ่งเด้อ เอฟ ซี หวยสัญจรก็บ่ปานใดดอก
อือ
เบิ่งไปก่อนก็ได้
จ้า
เพราะว่างวดว่างหันมันหลุด
มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเฮาก็อย่าไปเล่นหลายเนาะค่ะเนาะ
อ่าเป็นก็เป็นแค่แนวทางจ้า
เฮาก็ สนับสนุนหวยรัฐบาลไทยนั่นแหละ
จ้า
อืมก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าเลขคำนวณนะคะ
จ้า
ที่ให้แนวทาง
จ้า
ก็
จ้า เบิ่ง เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อ เอฟ ซี เพราะว่าว่างหันมันหลุดทั้งงวดนี้มันหวยสัญจร
ค่ะอ่าขอบคุณนะคะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะอ้าวพี่น้อง ก็ได้มาแล้วนะคะ ป้าเลขคำนวณ หลังจากเข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวดซ้อนแล้วนะคะ ก็เลยมาหลุดงวดวังวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดวังหนึ่งหันก็ได้หลุดนะคะ งวดวันที่หนึ่งก่อนเอ้ยวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดป้าเพิ่นก็ให้เจ็ดตัวเดียวค่ะพี่น้อง ตัววิ่นกันเพิ่นก็บ่ให้เพราะว่าวิ่นกันก็ได้แต่เจ็ดเจ็ดพี่น้อง ถ้ามันเบิ้ลเพิ่นก็เลยให้ไว้อยู่ดอกเจ็ดเจ็ดนะคะ เพิ่นจับคู่ให้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง เอานำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าไทยเฮางวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะคะเฮากะให้เป็นแค่แนวทางนะคะบ่รู้ว่าจะออกตัวใดเพราะฉะนั้นกะซื้อหรือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะกะนี่ค่ะเลขป้านะคะป้าเลขคำนวณค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะคะโชคโชคมันมานนำกันกับป้าเลขคำนวณค่ะกะขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะให้กับทางช่องน้อยๆของสงกรานต์ในเด้อค่ะหรือว่าผู้ใดมีตัวเลขเด็ดๆดังๆอยากนำเสนอให้ทางช่องก็ติดต่อมาได้ค่ะ ลืมเอาเบอร์โทรขึ้นนะคะคาเทียมมีอ่า อาจารย์หรือว่า ความฝันแม่นๆนะคะ อ่า อยากโทรมาบอกอยากให้แนวทาง เพื่อจะให้แอดเป็นสะพานบุญให้กะทักมาได้นะคะพี่น้อง หรือว่า ผู้ใด ถูกถือเลข หรือว่าอยากให้ค่าน้ำชากาแฟ นำแม่แม่ย่ายย่ายๆคนใดที่ให้แม่น กะทักมาได้เด้อค่ะพี่น้อง กะคลิปนี้กะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ